คิดถึงไอเฮียคิดถึง
เฮ้ย น้องไง
<laughs> เออเฮียบอกน้องบอกว่าสงสัยเฮียไม่รักแน่เลยทำไมต้องเช็ดน้ำลายทิ้งด้วย <laughs> อืมอุ้ยอย่าตีท้องน้องลูก ทำไมทำอะไรน้องคะ ไม่เอาไม่เอาทำอะไรลูกทำอะไรน้อง
ให้น้องพลิกตัว
เดี๋ยวน้องก็พลิกเอง น้องพลิกเองเป็นแล้วค่ะ
ให้เขาให้เรา นับสบายกันกิ๊กกักกุ๊กกักเนี่ย นะ ดู
ไม่เอาไม่ทำน้องลูก ไม่เอาไม่ทำน้องค่ะ อืม ทำไมอะทำกางเกงน้องทำไมคะ ไม่เอา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวน้องทำเองธันวาเดี๋ยวน้องหั่นเอง ไม่ต้อง เดี๋ยวน้องพลิกเองลูกครับ น้อง
ทำมาทางนี้ดีกว่า
อันน่ะ
สบายสบาย
รู้แล้วสบายสบายเดี๋ยวน้องทำเองค่ะ
อ่ะ จะเชื่อ ก็มี
ไม่เอาไม่เอาน้องเหนื่อย น้องไม่ต้องพลิกลูก เออ